อดยกไว้เหนือหัวคือเก่าพี่น้องครับอำลาพระจากพี่น้องคำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดี สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
คืออะไร เป็นเอียง จะเป็นเก๋ปะยาย ว้าย
วันนี้มันจีนจีน เจ้าก็เป็นฟอนจึกจักจึกจัก
มันกับฟองสมือล่ะ สุดยอดเลย สุดยอดอีหละ
เสื้อขาว
<laughs> อาจารย์ไม่อยู่ ฮะ ไว้ในเมียก็ให้ตัว
เอามาห้าร้อย ห้าร้อยให้ใบหำ ห้าร้อยให้ใบหำ <laughs>